สวัสดีค่ะ พี่อีฟจาก Eve My Tube นะคะ วันนี้นะคะมาอยู่ที่สละสยาม Discovery นะคะ ครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่เคยมานะคะ แล้วเผอิญว่าเคยเห็นเพื่อนๆใน Facebook นะคะ โพสต์ค่ะ นี่เลย อะไรเอ่ย เป็นโมจิหยดน้ำแล้วก็ไดฟุโกะไดฟุกุใช่ไหม เป็นสตรอเบอรี่นะคะ นี่เลย หน้าตาน่ากินมากๆเลยค่ะ เป็นไงบ้างหน้าตาน่ากินมากๆเลยนะคะ อันนี้เป็นโมจิหยดน้ำนะคะ พี่อีฟก็ไม่เคยกินนะคะ ส่วนด้านนี้นะคะ เป็นไดฟุกุ ไม่แน่ใจว่าพูดถูกหรือเปล่านะ ตอนนี้นะคะ พี่อีฟมาอยู่ที่ร้านนี้นะคะ นี่เลย ด้านหลังของพี่อีฟเองนะคะ ชื่อว่า Sweet Lab นะคะ เป็นห้องแลบสำหรับขนมหวานเลยนะคะ อบอวลไปด้วยขนมหวานเต็มไปหมดเลย เดี๋ยวเรามาลองชิมเจ้าโมจิหยดน้ำกันก่อนเลยนะคะ อันนี้เป็นครั้งแรกของพี่อีฟที่พี่อีฟจะชิม ก็ไม่รู้ว่ามันจะอร่อยขนาดไหนนะ เห็น YouTube ยูทูบเบอร์แล้วก็ในในใน Facebook นะเขาโพสต์กันบ่อยๆนะ เดี๋ยวเรามาเริ่มชิมกันเลยดีกว่านะคะ มันเป็นแบบดื้อๆนะคะ เป็นแบบเหมือนเป็นวุ้นนะคะ ตรงนี้ พี่เอาไปแล้วนะ ตักเข้าไปแล้วนะคะน้องๆ แล้วก็เอาน้ำตาลนิดนึงนะ โอ้ย อืม รสชาติ <laughs> หยดด้วย คือตัวตรงตรงตัวโมจิเนี่ย มันจะเป็นแบบเหมือนคล้ายๆวุ้นจืดๆนะ ไม่มีรสชาติอะไรนะคะ ดูนะ มันเด้งมากเลยนะคะน้องๆ ดูนะคะ เห็นไหม มันเด้งดึงมากๆเลย แล้วเย็นๆนะคะ ใสกิ๊กเลย เห็นถึงด้านในเลยนะคะ ด้านในตรงที่เป็นจานรองอะค่ะ ส่วนตรงนี้นะ จะเป็นเหมือนน้ำตาลผสมกับงาดำ ซึ่งจริงๆเขามีให้เลือกหลายแบบนะ แต่พี่อีฟเลือกแบบนี้มา แล้วตรงนี้เป็นน้ำตาลอ้อยนะคะ น้ำน้ำเชื่อมอ้อยนั่นเอง <laughs> เดี๋ยวพี่อีฟจะลองชิมอีกรอบหนึ่งนะว่าอร่อยหรือเปล่า ใส่งาดำนิดนึงนะมันก็อร่อยดีค่ะ พี่ชอบ แต่แพงไปนิดนึง คือมันเย็นๆดีอ่ะ อร่อยเหมือนกันนะ อร่อยแต่ต้องทำเองแหละ ซื้อซื้อทานไม่ไม่ไหว อร่อยอ่ะ อร่อยจริงๆ อยากจะกินให้หมดเลย ต่อไปนะคะ เป็นตัวนี้เลย ไดฟุกุ ไดฟุกุ สตรอเบอรี่ ชาเขียวนะ ตอนแรกนะคะ เขาจะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ น้องๆ นี่ แต่ว่าทางพนักงานที่ร้านนะ เขาบอกว่าเดี๋ยว จะให้หั่นไหม พี่อีฟก็เลยบอกให้เขาหั่น พอหั่นออกมานะคะ มันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ นี่ ดูสิ น่ากินมากๆเลย อันนี้หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะ ราคาโหดนิดนึงนะ ถามว่าราคาแรงไหมก็แรง แต่ว่าถ้าให้พี่อีฟทำเอง พี่อีฟก็คง ทำไม่ได้ <laughs> ก็คิดว่าให้ค่าสร้างสรรค์ไอเดียของเขาแล้วกันนะ เดี๋ยวพี่อีฟจะลองทานเลยนะคะ จะใช้นี่นะคะ จิ้มลงไป อันนี้นะคะ จิ้มไปเลย นี่ยืดด้วยค่ะน้องๆ มันยืด นี่นะ อืม อืม สุดยอด อร่อยกว่านี้อีกอ่ะ อืม ฟิน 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 อร่อยมาก อืม อร่อยจริงๆอ่ะ นี่ดู รสชาติของเขานะคะ ก็คือด้านในเนี่ยพี่ไม่แน่ใจว่ามันเป็นเหมือนกับ ชาเขียวผสมถั่วหรือเปล่านะ ตรงเนี้ยไอ้ตรงเขียวๆอ่ะ แต่เขาจะมีความหอมหวานแบบซากุระบอกไม่ถูกว่าเป็นกลิ่นซากุระหรือเปล่านะ ส่วนแป้งนะคะ เขาจะหอมหอมหวานหวานๆ โดยรวมนะคะ มันเป็นรสชาติเหมือนขนมญี่ปุ่นอะซึ่งพี่อีฟไม่เคยกินขนมไทยแล้วได้รสชาติแบบนี้มาก่อน ให้คะแนนเต็มสิบเลยนะตัวเนี้ย ราคาแพงแต่ว่าอร่อยไม่เคยกินที่ไหนมาก่อนเลย จะจัดอีกคำแล้วนะ อร่อยมาก อืม อร่อยจริงๆ น้องๆคนไหนสนใจนะคะ ก็ลองไปหาทานกันดูนะคะ ขนมทั้งสองอย่างนี้ ถ้าให้คะแนนเต็มสิบนะคะ ในด้านรสชาติพี่ให้เต็มสิบเลยค่ะ น้องๆคนไหนนะคะ ที่ยังไม่ได้กด Subscribe ช่อง Eve My Tube นะคะ ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้ Eve My Tube ด้วยนะ วันนี้ลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย <laughs> อ๋อ อืม น่ากินมากๆ